ดูนางด่างนะคะ เดินเฉิดฉายสบายอารมณ์ อืม ร้าย พาส่งวัด ก็เดินกลับมา ไม่อยากเป็นหมาวัดใช่ไหมด่าง อยากเป็นหมาบ้านนะ นอนกัน นอนบายใจนี่ โอ้ย อึมครึม อบอ้าว ร้อน แล้วขึ้นไปอยู่บนนั้นทำไมอ่ะดำ หาดำ มันขึ้นไปเล่นกายกรรมเหรอดำ ฮะ มันออกไม่ได้ จะออกยังไงล่ะ บ้านอยู่ติดถนนมึงออกไปรถเหยียบ เนาะ ไอ้ด่างมันยังไม่อยากออกไปเลยเห็นไหม <laughs> จะเล่นกับแมวเดี๋ยวนี้ อืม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  น้องกะเพราก็คงจะต้องอยู่กับหมออีกสักประมาณอาทิตย์อะค่ะ เพราะว่าหมอยังไม่ วางใจให้กลับบ้านนะคะ กังวลเรื่องแผลนี่แหละ กับเรื่องที่น้องไม่ค่อยกิน กังวลตรงนี้ หมอก็เลยยังไม่ให้กลับก่อนนะคะ อย่าว่าแต่หมอเลยแม่เองก็กังวล ป่านนี้ยังไม่เสร็จเรื่องในบ้านเลยนี่แม่ <laughs> ยัง ถูบ้านไม่เสร็จเลย มืดตึ๊บเลย พอปิดประตู ไม่ปิดไม่ได้นี่ พอไอ้ด่างมันจะเข้าบ้าน ด่างเอาก่อนเลยแม่ทูบ้านก่อน แม่ทูบ้านไม่ใช่ที่นี่ ไม่ได้ทำไร เป็นเรื่องเป็นราวที่ป่านี้แหละ ซ้ำที่ออกก่อนเร็ว ปิดปิดปิดก่อน อยู่ข้างนอกกันมั่ง จะเข้าอยู่กันแต่ในบ้าน พอเข้ามาแล้วมัน มันนิสัยไม่น่ารักนะ ไอเด็ก เด็กชุดที่ไม่ใช่ของแม่อะค่ะ พอเข้ามาแล้วมันชอบมาขับถ่ายมั่ว บางทีเราแบบ เรา ครัวแบบบ้านๆอะนะคะ แล้วก็ ใส่หอมใส่กระเทียมไว้ในตะกร้าอะไรแบบเนี้ย มันก็ลงไปฉี่ ลงไปขับถ่ายทั้งๆที่กระบะทรงกระบะทรายก็มี ตะกร้าพงตะกร้าผ้าที่เตรียมซักอะมันก็ลงไปฉี่ลงไปอึ มันก็เลยต้อง ปิดประตู นะหนูยิ้มนะ หนูยิ้มก็จอมเกเรนี่ พอเข้าในบ้านมืดเลย <laughs> มืดตึ๊บทีนี้ มืดตึ๊บเลยยายไหม มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs>